สวัสดีค่ะ เมนูง่ายๆเย็นนี้ไปดูกันเลยจ้า ไก่ตุ๋นมะระมะนาวดองจ้า มาทานด้วยกันไหมคะ เมนูง่ายๆเย็นนี้ค่ะ ไก่ตุ๋นมะระมะนาวดอง หอมหอม ไปค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันค่ะ ไก่ตุ๋นมะระมะนาวดองจ้า วันนี้เมนูง่ายๆหลังกลับมาจากทำงานนะคะ หิวข้าว ก็ไม่รู้จะกินอะไรดี อากาศก็ร้อนร้อน อยากซดอะไรที่แบบว่าร้อนๆเข้าไปดับร้อนอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ใส่เห็ดหอม แล้วก็มะระ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อากาศก็ร้อนข้าวสวยก็ร้อน มาทานคู่กับตุ๋นมะระ ไก่มะนาวดอง มันก็แปลกนะ มันสดชื่นนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ